สวัสดีครับผม วันนี้นะคะมาบอกเล่าเรื่อง เอ่อ การอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะและวิธีแก้ไขค่ะพอดีน้ำอ่ะ อักเสบในในส่วนของแขนขวามานานแล้วนะคะ ก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร แต่ว่าคิดว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมมาตลอดเลยนะคะ ก็เหมือนกับเราใช้มือถือใช้คอมนะคะ เขี่ยเขี่ยเขี่ยนะคะ แล้วก็ขับรถก็ใช้มือขวานะคะ เพราะฉะนั้นมือขวาเนี่ยจะรับสึกหนักมาก แต่อย่างหนึ่งที่น้ำพึ่งสังเกตเห็นว่าเราอ่ะชอบกัวซาแก้พิษให้กับ ให้กับลูกบ้าง สามีบ้าง ญาติญาติบ้าง แล้วก็เพื่อนที่เจอบ้างอะไรนะคะ เราก็จะใช้มือขวากัวซานะคะ แต่ก็ไม่รู้เลยนะคะว่า ว่าการไปกัวซาให้คนอื่นเนี่ย พิษมันจะเข้าตัวด้วยนะคะ ซึ่งการเอาพิษออกเนี่ย บางทีเราออกไม่เป็นนะคะ พอเราออกไม่เป็นอ่ะมันก็สะสมนะคะ เดี๋ยวน้ำจะมาให้ดูนะคะ การสะสมของพิษนะคะ ว่ามันเป็นยังไง เป็นแผ่น นี่เลยค่ะ มันสะสมพิษจนเหมือนกับเป็นรอยสักเป็นสแลวนะคะ สักกุหลาบหรือเปล่าตัวเอง สักกุหลาบมาหรือเปล่าคะ แขนทั้งแขนนะคะ เหมือนรอยสักเลยนะ ซึ่งมันจะมีความเข้มค่อนข้างมากนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆยืนให้ดูเห็นไหม เนี่ย มันเข้มมากเลย แล้วก็โดน โดน ทั้งลำเลยนะคะ แขนข้างที่ใช้เนี่ยนะคะ พิษเขาก็จะมาเกาะ พิษเขาก็จะมาเกาะ โอ้ยสนุกสนาน น้ำก็สงสัยว่าทำไมเวลาไปโยคะเนี่ย เพื่อนๆเขาทำท่าง่ายๆแบบที่แบบว่าเอาแขนไพล่หลัง แล้วก็ยกไปด้านหลัง เนี้ย แล้วก็เอามือเนี้ย จับ แต่น้ำจับไม่ถึงอ่ะ แขนเนี้ยไม่เคยถึงเลย แขนซ้ายพอจะได้ เนี่ยแขนซ้ายอ่ะ ขึ้นไม่ได้ถึงด้านนี้เลย มันก็จะจับกันพอจะได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าแขนเนี้ย ไม่ขึ้นเลยจริงๆ รู้สึกว่าแขนมันเดี้ยงไปข้างหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็เลยแบบ ทนไม่ไหวแล้วค่ะ ทนไม่ไหวสุดขีดแล้วแขนมันเริ่มจะเสียไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหาที่กัวซาดีกว่า เมื่อวานนี้นะคะ น้ำก็เลยโทรไปที่หนึ่งค่ะ ที่เขารับทำกัวซานะคะ ซึ่งเขา เอ่อ จะมีชั่วโมงกัวซาชั่วโมงละสี่ร้อยนะคะ แต่น้ำก็ทำไปทั้งหมดเนี่ยประมาณพันหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าน้ำต้องไปไล่เลือด ไล่เลือดทั้งตัว ซึ่งเจ็บไปหมดตั้งแต่ไล่เลือดแล้วนะคะ แล้วก็มาซ่อมในจุดที่บาดเจ็บ นะคะ ก็จะซ่อมแขน แขนขวาก่อนที่แบบว่าเจ็บปวดที่สุดนะคะ ซ่อมแขนซ้ายด้วยดูแขนซ้ายดิ ไม่มีอะไรเลย ซึ่งเราก็ไล่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นติดที่แขนขวา คือถ้าเป็นอ่ะ ถ้าเป็นอ่ะ มันจะออกอาการแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เป็นอ่ะ งานก็จะสวยงามนะคะ จะไม่มีปัญหาอะไร ก็ทีเนี้ย น้ำอยากจะบอกว่า เวลาเราเป็นอะไรพวกนี้ ถ้าเรารู้ตัวก่อนเนี่ย เราไปหาที่กัวซา มันจะ แก้ไขได้ได้ง่ายและเร็วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหนักๆอย่างน้ำเนี่ย บางทีกัวซามาแล้วอ่ะ อาจจะ เกิดอาการไข้ได้นะคะ เป็นลมได้นะคะ เพราะว่ามันเจ็บทรมานมากนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆจุดนะคะ ที่พี่เขากดไปแล้วแบบว่ารู้สึกเจ็บมาก แต่ว่า โอ๊ยมันไม่ไหวแล้วนะคะ ถ้าซ่อมทั้งตัวเนี่ยโหสงสัยเป็นลมหลายรอบ ก็วันนี้ก็มาฝากเรื่องกัวซาไว้แค่นี้ค่ะว่า กัวซาเนี่ยมันมันดีแล้วมันก็ได้ผลมากๆนะคะ น้ำกัวซาได้กัวซาเป็นนะคะ แต่ว่าน้ำไม่รับกัวใครแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ากัวซาให้เขาเนี่ยเราก็ต้องไปซ่อมเองเหมือนกันนะคะ ตอนนี้กัวให้แต่เฉพาะคนในบ้านเท่านั้นนะคะ คนนอกบ้าน ไปไปกัวที่ร้านเถอะเนอะ เออ เดี๋ยวน้ำแนะนำร้านให้นะคะ ใครสนใจอยากทราบว่าน้ำไปกัวที่ไหนก็สอบถามมาได้นะคะ วันนี้ก็ มาแนะนำแค่นี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ